สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันเช่นเคยค่ะกับรายการ DITP ชี้ช่องการค้าโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ค่ะรายการที่จะช่วยสนับสนุนและผลักดันพร้อมอยู่เคียงข้างผู้ประกอบการต่างๆในการขยายตลาดการค้าการลงทุนออกไปทั่วโลกค่ะและในวันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวดีๆของผลิตภัณฑ์สปาที่เน้นความบริสุทธิ์จากธรรมชาติภายใต้แบรนด์ Natural Homemade ค่ะ
สายพินแสงแปลงจากบริษัท Natural Homemade ค่ะ บริษัทผลิตเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สปานะคะ มีตั้งแต่หน้าตัวจุดเริ่มต้น เกี่ยวกับการผลิตผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับรังไหมนี้นะคะ เพราะว่า ต้องการให้คนไทยได้ใช้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสินค้าไทยๆ ก็จะมีพวกมังคุดนะคะ พวกว่านหางจระเข้ โปรตีนไหม นะคะ แล้วก็สมุนไพรหลายๆตัวที่มีฤทธิ์ในการดูแลเกี่ยวกับสุขภาพ แล้วก็ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ ได้ผลยิ่งขึ้นนะคะ โปรตีนไหม ยังไหมขัดหน้านะคะตัวนี้จะเป็น top ของเราเลยตอนนี้ คือวิธีการใช้ก็คือสอดข้อนิ้วแล้วขัดหน้าเนี่ยค่ะ มันดูเป็นสินค้าที่แปลกใหม่ แล้วทำให้ เวลาขัดให้ลูกค้า test เนี่ยลูกค้าจะรู้สึกได้เลยในครั้งแรกที่ใช้ หลักเกณฑ์เนี่ย เราจะมีแปลงที่เป็นเกษตรอินทรีย์นะคะ เอามาช่วยอย่างสารสกัดเนี่ยค่ะ ก็คือ เป็นของเราเองทั้งหมดนะคะ แล้วก็ เอามาต่อยอดให้ชาวบ้านนะคะ ต้องดูตั้งแต่การปลูกการเลี้ยงหม่อนมาเลย เลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมมาเลยนะคะ ว่าอย่างของเราเนี่ยไหมเราเลี้ยงด้วยใบหม่อน ใบหม่อนก็จะมีโปรตีนอย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะคะ พวก วิตามินเกลือแร่ทั้งหลายก็มาเป็นรังไหมใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็ เรามาประยุกต์โดยการผสมส่วนผสมทั้งหลายอะค่ะ อยู่ในตัวไหมด้วย กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะคะ ที่ให้โอกาสบริษัทเราจะผลิตเพื่อให้ใช้ แจกเนี่ยค่ะทั่วไปเนี่ยแล้วมีลูกค้า ซึ่งใช้และเห็นผล ก็เลย สั่งยอดต่อแล้วเราก็เลยไปอบรมกับทางกรมอะค่ะ เข้าไปที่กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเลยนะคะ แล้วก็ไปขอรายละเอียดกับเจ้าหน้าที่ว่าจะ ต้องทำยังไงเพื่อทำการส่งออกต่อไปเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะให้ข้อมูลได้ดีมากค่ะ จากการได้รับรางวัล PM Award นะคะ ลูกค้ามีความมั่นใจมากเกี่ยวกับสินค้าของบริษัท Natural Homemade นะคะว่า ทุกอย่างคือเหมือนว่าทางกรมเนี่ยก่อนที่จะได้รางวัลนี้มาเขาจะต้องคัดเลือกทุกๆอย่างแล้วเขาก็จะ ช่วยได้เยอะค่ะก็คือมั่นใจเลยค่ะ 100% ค่ะ เจ้าหน้าที่กรมน่ารักมากเพราะว่าจะให้ข้อแนะนำเราว่าควรทำตลาด ยังไงควรจะขั้นแรกจะต้องเป็นสมาชิกของกรมต้องไปอบรมไม่ยุ่งยากเลยค่ะก็จะช่วยในการ ออกบูธเวลาเราไปออกบูธอะค่ะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำเนี้ยค่ะ ก็จะง่ายในการทำส่งออก ได้ดีขึ้นค่ะ
เอาละค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งคำแนะนำดีๆ ที่ผู้ประกอบการแบรนด์ Natural Homemade ได้ประสบด้วยตัวเอง และนำมาบอกกล่าวกันนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางสำหรับผู้ประกอบการรายใหม่ ที่ต้องการขยายตลาดการค้าการลงทุนค่ะ ซึ่งผู้ประกอบการก็สามารถเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้เลยนะคะที่ www.ditp.go.th หรือโทรศัพท์สอบถามได้เลยค่ะที่ 1169 โอกาสในการต่อยอดตลาดการค้าของผลิตภัณฑ์ต่างๆ ก็อยู่ใกล้ผู้ประกอบการแล้วค่ะ